สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นอย่างนี้เนี่ยคงรู้นะครับว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นการเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการ ขอเลขมงคลหลวงปู่ทิมกันนะผมนะจากขุนแผนนะครับ ซึ่งนะผมนะผมก็จะมาทำทุกวันพระเนาะก็ใกล้ๆก่อน ก่อนหวยออกนะ <laughs> ก็เลยมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับขอเลขมงคลนะครับ ซึ่งในคราวก่อน <laughs> นะก็ไม่ใกล้เคียงเลยเนาะแต่ว่าก็เฉียดนะเฉียด ซึ่งคราวก่อนที่ผมเห็นนะก็จะมีอะไรนะเจ็ดสองสี่เนาะผมก็ไปซื้อแล้วก็ ทั้งรัฐบาลนะแล้วก็ตัด ตัดสองตัวซื้อรัฐบาลนะแต่ว่ามันเฉียดไป <laughs> เฉียดแต้มเดียว นะครับแต่ก็มีนะผมมีเพื่อนที่เขาทักมาบอกนะคือเขา inbox มาบอกว่าเออเขาถูกเขาเห็นเป็นหนึ่งห้าเจ็ดอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ถูกไป อีกคนนึงเขาก็รู้สึกจะซื้อเลขเก่าตามที่ผมบอกว่าเออมันน่าจะเบิ้ลเลขเก่าหรือเปล่านะในคลิปที่แล้ว เขาก็ซื้อเลขเก่าเขาก็ถูกอีก <laughs> นะครับนะคือดวงดวงเขาจะถูกเนาะ ซึ่งนะผมผมบอกเลยนะ คนที่มีความรู้สึกแคลงใจว่าหลวงปู่แท้ไม่แท้อะไรเงี้ยผมว่าคิดว่า แต่ท่านคงได้รู้แล้วนะคนที่ถูกนะคนเพื่อนที่อะไรนะ ถูกสองงวดติดนะครับน่าจะน่าจะเข้าใจนะว่าเออของดีมันเป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นผมก็ อย่าขอเยอะ <laughs> นะครับอย่าขอเยอะนะครับเดี๋ยวขอเยอะเดี๋ยวหลวงปู่ท่านไม่ให้ <laughs> ท่านจะเมตตาให้คนที่เขาลำบากอะไรเงี้ยคนที่เขาต้องการ กำลังลำบากจริงนะแบบว่าเงินช็อตเงินอะไรเงี้ยถึงจะเมตตาแต่ถ้าเราสบายอยู่แล้วเราไปขอนะหลวงปู่ท่าน สบายกันไปแล้วไม่ให้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาจุดธูปกันก่อนนะเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะมาฟังผมโม้ต่อนะเดี๋ยวเราจะมาจุดธูปนี่กัน วันนี้ผมนะก็ นี่เลย เราจะมาขอกับขุนแผนองค์นี้นะครับ ซึ่งคราวก่อนผมเคยขอไว้แล้วให้ตรงๆนะสามตัวบนตรงๆนะแต่ว่าโดนโดน อะไรโดนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับพอพอได้ใช้พอได้ใช้นะนี่วันนี้เราจะมาขออีกรอบหนึ่ง เป็นเนื้อเขียวหลังฝังหนุมานนะผมนี้นะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เพื่อนๆได้ชมดูเนาะก็องค์นี้นี่บอกเลยว่า ค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะค่อนข้างจะแรงเหมือนกัน เนาะเดี๋ยวเรามาจุดเลยดีกว่า เหมือนเดิมครับผมก็จะจุดแล้วก็จะเอาตั้งกล้องอีกตัวหนึ่งนะให้สำหรับ ดูเลขมงคลให้เพื่อนได้เห็นกันชัดๆเลยนะว่า เพื่อนๆจะเห็นเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่ตาเนาะ บางคนเขามองมุมมองเขาไม่เหมือนกัน นะครับอย่างคราวก่อนผมเห็นเลขเจ็ดสองสี่อีกคนก็เห็นเป็นหนึ่งห้าเจ็ดก็ยังมี <laughs> เขาทักมาบอกเขาทักมาบอกครับผมมาเรามาจุดกันเลย อ่ะแล้วจุดก่อนแล้วค่อยอธิษฐาน เพื่อนๆต้องเข้าใจเนาะคือธูปเนี่ยมันมันเก่าแล้วนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวเลขจะออกมาชัดหรือเปล่านะ ก็แล้วแต่ดวงครับแล้วแต่ดวง แต่คราวก่อนก็ไม่ค่อยชัดนะแต่ก็มีคนเห็นและโดนอยู่นะครับ นะไปซื้อได้รางวัลรางวัลกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ตาใครตามมันนะ บางคนอาจจะมองเห็นเป็นอีกเลขนึงอีกคนเห็นเป็นอีกเลขก็ได้ครับผมเนาะ ก็แล้วแต่หลวงปู่ท่านจะเมตตาเบิกเนตรให้ใครเงี้ยเนาะ ก็อาจจะให้ท่านอีกคนมองเห็นอีกอย่างก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะต้องอธิษฐานนะ ถ้าเราเชื่อมั่นในหลวงปู่แล้วหลวงปู่ท่านก็จะเมตตานะครับ อ่า จิ้งจกทักอีกอ่ะ สวัสดีครับหลวงปู่ ในวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการขอเลขมงคลหลวงปู่ทิมกันนะผมนะก็ขอหลวงปู่ทิมนะครับช่วย เมตตานะผมนะ ให้เลขมงคลกับเพื่อนๆที่กำลังชมอยู่นะในตอนนี้นะให้เขาได้มีเลขมงคลไปใช้งาน คนไหนที่กำลังลำบากอยู่ก็ขอให้ได้เลขมงคลไปใช้ ไปซื้อเลขมงคลนะไปใช้งานแล้วก็ถูกหวยรวยเบอร์นะครับให้ได้ทุนมาปลดหนี้ปลดสิน จ่ายค่านู่นค่านี่ค่าเทอมค่าอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้หลวงปู่เมตตาด้วยนะครับ มาเรามาดูกัน ชึบ อ่าเดี๋ยวผมตั้งอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเปิดกล้อง ครับขออนุญาต มา โอเค ในระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็มาทนฟังผมโม้ต่ออีกนิดนึง <laughs> หลายคนอาจจะสงสัยแล้วผมพูดไปหัวเราะไปคือเป็นคนผมเป็นคนแบบว่า พูดไปแล้วมุกตัวเองขำมุกตัวเอง แล้วเราพูดไปเนี่ยเราอยากจะเล่นมุกไงแต่ว่า ผมรู้แหละคนอื่นไม่ขำหรอกผมก็เลยขำตัวเองซะเลย <laughs> นะมันก็เออเป็นอะไรเออ จะเรียกว่าสตองก็ได้ <laughs> แล้วก็คือตามที่ช่องครับผมสตร๊องเกอร์นะครับ ส่วนที่จริงมันแข็งแรงไงผมก่อนเล่นกล้ามมันแข็งแรง แต่พอมาผมชอบเงี้ยคือผมพูดเลยว่าขำมุกตัวเองก็เลย เพิ่มเป็นสตองเข้าไป <laughs> อย่าใส่ใจใส่ใจมา เอ่อมาพูดถึงต่อคราวที่แล้วก็ หลังจากที่จุดไปเนาะ คืออืมยังไงดีผมก็มองเห็นเป็นเลขเนาะแต่เพื่อนๆอีกคนก็เห็นเป็นเลขหนึ่ง แล้วก็อีกคนก็เห็นเป็นเลขเดิมอะไรเงี้ยเขาก็ไปซื้อนะผมละก็โดน นะครับโดนสามตัวหน้าก็มีนะครับนะโดนรางวัลสามตัวหน้าอีกคนโดนรางวัลสองตัวอะไรเงี้ยแต่ผมไม่รู้กี่ใบนะเขาไม่ได้บอกแต่เขาบอกว่าเห็นเป็นหนึ่งห้าเจ็ดเนาะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีเพื่อนหลายหลายท่านนะที่ดูอยู่อาจจะเห็นอาจจะโดนนะผมแต่ก็ไม่ยอมทักมาคุยกันบ้างเลย <laughs> ผมไม่เรียกไม่ได้ขอเลยนะก็คือถ้าท่านได้โชคลาภผมก็ยินดีด้วยนะ ยิ่งได้รางวัลใหญ่ยิ่งผมยิ่งยินดีหลายครับนะขอให้พวกท่านแบบว่าเออได้เงินนะได้เงินได้ทองไปปลดหนี้ปลดสินนะไปใช้จ่ายในสำหรับคนที่ลำบากจริงเนาะ หลวงปู่ท่านเมตตาอยู่แล้วใครลำบากนี่หลวงปู่ท่านเมตตาอยู่แล้ว ซึ่งในคราวนี้นะผมนะก็ พอดีนะมีพระที่เพื่อนๆหลายท่านที่สนใจและทักผมมาใช่ไหม แต่ว่าจองไว้นะผมนะก็ผม ทักไปเขาเงียบไป <laughs> ผมก็เลยจะเอาพระที่มีอยู่เนี่ยมาโชว์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พระที่เหลืออยู่นะผมนะที่ลุงให้มาผมชุดแรกเลยก็ยังเหลืออยู่อีกสามองค์ แล้วก็มีพระที่เพื่อนๆขุนแผนที่เพื่อนๆเขาจองไว้นะเขาบอกว่ารอเก็บตังค์ก่อนว่า ว่าจะเอาอยู่แต่ก็ไม่ติดต่อมาสักทีเนาะ ผมก็เลยเอามาโชว์ให้เพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะก็สามารถ ช่วยสนับสนุนผมได้โดยการนะบูชามาขอทักมาหาผมบูชาไปก็ได้ ก็เป็นการสนับสนุนอีกอีกหน่อยนะเพราะเหลือนิดเดียวผมก็จะได้เลนส์อยู่แล้วนะครับ อีกนิดเดียวผมก็จะได้เลนส์ตัวใหม่มาถ่ายพระถ่ายพระให้สวยๆให้เพื่อนได้ชมกันเนาะก็อีกนิดนึง มาเรามาดูองค์แรกกันนี่ องค์นี้ครับผมนี่ องค์นี้นะผมนะเป็นเนื้อเขียวว่านเถาวัลย์หลง เป็นพิมพ์ปั๊มสองหน้าฝังตะกรุดทองแดงนะผมนะ องค์นี้ลุงบอกว่าถ้าปั๊มสองหน้าแล้วฝังตะกรุดเนี่ยมันจะหายากนิดนึง เหมือนกับเนื้อเหลืองที่ผมใช้งานอยู่เนาะก็ที่ฝังพระกิ่งอ่ะ แล้วก็เป็นพิมพ์ปั๊มสองหน้านะแล้วก็ฝังพระกิ่งก็จะหายากหน่อยเนาะพิมพ์ปั๊มพิเศษสองหน้า อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะนี่นะโอเคเนื้อเขียว ส่วนตรงนี้ ก็เป็น เนื้อชมพูนะผมนะ เนื้อว่านสูบเลือดฝังตะกรุดทองแดงนะผมนะองค์นี้ อันนี้ก็ยังอยู่ตั้งแต่แรกๆที่ลุงให้มาตอนแรกยังอยู่เลย อ่ะก็ความสวยงามก็พอพอมีอยู่นะแล้วก็มี เอ่อองค์นี้จะมีเอ่อเหมือนกับเป็นอักขระโค้ดสี่ทิศ ก็ยันสี่ทิศทั้งด้านหน้าไหมเขียนยันสี่ทิศ ซึ่งตัวยันอ่านว่าอะไรบ้างผมก็จำไม่ได้แล้ว ก็จะมียันนะยันอุยันอีอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ต้องขออภัยนะผมพอดีผมไม่ได้ศึกษาไม่ได้จำเลย ช่วงนี้มัวแต่ไปขายของ นะครับไปหัดเป็นพ่อค้านะครับสนใจแต่เรื่องขายของเดียวตอนนี้นะครับ ไม่องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งครับเป็นเนื้อ เนื้อเขียวลูกว่านเถาวัลย์หลงแล้วก็ทาทองเขาเรียกว่าบอลบอล บอลนาคอะมันจะออกดำๆหน่อยเนาะที่ลุงเคยสอนไว้ ด้านหลังเป็นตะกรุดเงินโทนนะผมนะมี มีหยดเทียนชัยแล้วก็ต่อโค้ดเฮงภาษาจีนเนี่ยนะ องค์นี้นี่รู้สึกจะมีเกศาแล้วก็จีวรอยู่ด้วยนะนิดนึงนิดนึง นะ แล้วก็อีกองค์นึงที่เขาจองไว้นะครับก็นี่เป็นเนื้อดำ เนื้อว่านไผ่ดำแม่เหล็กดูติดนะนี่ทาทองนะผมนะสวยด้วย องค์นี้สวยเลยแหละ นะพิเศษคือองค์นี้ฝังตะกรุดเอ่อ ผมไม่แน่ใจน่าจะน่าจะเป็นตะกรุดเอ่อทองฝาบาทหรือเปล่านะ ทองเหลืองหรือเปล่าเพราะออกมันไม่ออกแดงๆมันจะออกเหลืองๆ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตะกรุด อืม ผมว่าน่าจะเป็นทาทองเป็นทองแดงแต่ทาทองทับไปมันก็เลยติดอยู่หน่อยเนาะ แล้วก็ด้านหลังหยอดหยดเทียนชัยสองอันตอกโค้ด โค้ดเฮงทั้งสองอันเลยนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมก็เน้นรูปให้เพื่อนได้ดู นะครับ ส่วนองค์นี้เป็นพระที่ลุงให้ผมมาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ตอนที่เจอลุงใหม่ๆนั่นนี่ก็เป็น เป็นเนื้อเอ่อเนื้อขาวนะครับ เนื้อขาวทาทองนะผมนะองค์นี้ไม่มีฝังอะไรเลยนะครับ องค์นี้ที่บอกตัวเจอเจอตัวกินพระกินไปจนแหว่งแต่ว่าเนื้อก็ฟูขึ้นมา จนกบ จนแบบว่าเริ่มจะเต็มแล้วหลุมเริ่มจะเต็มแล้วเนาะมีตำหนินิดนึง แล้วก็องค์นี้ครับผมนะก็ลุงให้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่เจอลุง นานนานนิดนึงนะที่ว่า พาคนไปไปหาลุงแล้วเขาเขาก็ให้ผมมาองค์หนึ่งอย่างนี้เนาะ นี่ผมนะเป็นตะกรุดทองคำนะผมนะตะกรุดทองคำ เป็นเนื้อเหลืองฟักทองครับผมเนื้อเหลืองเนื้อเหลืองวาดดอกทองผสมฟักทอง นะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นพระของผมเองนะผมก็อยากจะ เอามาให้เพื่อนได้ถ้าใครสนใจก็สามารถมาทักมาบูชาได้นะ ใจผมไม่อยากจะได้เลนไงก็คือต้องยอมจริงผมไม่อยากอยากจะเก็บไว้นะ อยากเก็บไว้ใช้งานเองแต่ว่า ด้วยคุณภาพของกล้องนะผมเองก็อยากจะได้อุปกรณ์ที่ดีขึ้นนะผมเนาะ ก็เพื่อนไหนที่ชอบ นี่ครับ นี่สามารถทัก ไอ ดี ไลน์ ผมมาเลยเดี๋ยวผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ เพื่อนนั้นได้ลอง ทักมาคุยกันนะว่าสนใจชอบองค์ไหนสามารถช่วยสนับสนุนผมได้นะผมนะ สนับสนุนผมได้ผมไม่ขอฟรีๆนะผมจะเอาอย่างเงี้ยมาแลกนะผมนะเพื่อที่จะได้อุปกรณ์นะใหม่ๆมาถ่ายทำคลิปให้เพื่อนได้ชมกันแบบดีๆแบบสวยๆนะเนาะ โอเคธูปเหลือครึ่งนึงละนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ครับแล้วนี่ก็เป็นอีกองค์ที่เขาจองไว้เนาะก็จะเป็นเนื้อเอ่อ เหมือนเป็นเนื้อเอ่ออะไรปูนกินหมากนะครับเป็นตะกรุดโทนทองแดงนะนี่ นะครับนะองค์นี้ก็ค่อนข้างจะสวยสมบูรณ์นะด้านหน้า มีโค้ดสลานะผมนะหน้ากันหน้ามีโค้ดสลา แล้วก็นี่นะครับอีกสององค์ที่เขาจองไว้ เป็นเหรียญพระเหรียญนะผมนะเป็นกรมหลวงชุมพรนะครับอ่าเนี่ยสวยค่อนข้างจะสวยงามเลยนะ เป็นเนื้อเงินโบราณนะผมนะเนื้อโบราณนะครับ นี่ แต่ผมดูไม่ไม่เก่งหรอกครับเนื้อเหรียญนะผมไม่ค่อยชอบไม่ศึกษาเลยนะครับลุงเขาเขาจองมาผมก็เก็บไว้ให้เขาอยู่ ไม่รู้เขาจะเอาหรือเปล่าเนาะ นี่ครับสวยไหมนะเนื้อเงินโบราณอันนี้เป็นเจริญพรไตรมาสนะผมนะ เป็นเนื้อเงินโบราณก็ค่อนข้างจะสวยเลย โอเคเนาะถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนผมนะสามารถ ทักมาหาผมได้เลยครับนะหรือว่า อยากจะไปศึกษาที่บ้านลุงก็สามารถทักไปหาลุงได้ผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรทั้งเบอร์โทรผมและเบอร์โทรลุงไว้ให้นะครับก็สามารถทักไปคุยก็ได้ถ้าลุงแกไม่ว่างตอบก็ทักมาหาผม นะผมมีบริการนะไปส่งถึงที่เลยนะครับถ้าเติมมันให้นะ อยู่ต่างจังหวัดผมก็ไป <laughs> นะครับอยู่จังหวัดไหนก็ไปถ้าเติมมาให้ผมได้ผมก็ไปแล้ว <laughs> นะครับผมชอบขับรถ นะชอบไปเที่ยวชอบเดินทางนี่ครับถ้า เพื่อนท่านไหนอยากจะเห็นแบบเออนะจริงๆนี่ก็ สามารถนะครับเติมมันให้ผมแล้วผมไปส่งให้ได้ ไม่ซื้อไม่ว่าครับผมนะแต่ขอแค่ค่าน้ำมัน <laughs> เนาะ ก็คือเติมให้ผมแล้วผมจะไปส่งให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะถ้าไปส่งเอ่อเขาเรียกอะไรพระมีราคาค่อนข้างจะสูงเงี้ย ถ้าส่งทางไปรษณีย์ถ้าเกิดเขารู้เงี้ยอย่างมีข่าวเร็วๆนี้ก็มีข่าวพระหลวงพ่อโสธรใช่ไหม พวกไปอะไรขโมยอะไรไปสักอย่างเห็นไหมขนส่งไหนไม่รู้นะผมไม่รู้ แต่เขาไปแกะรู้เป็นพระไงเขารู้เป็นพระปุ๊บเขาไปแกะเลย ไปแกะแล้วพระหายไปเลยแต่นี้ ด้วยบารมีของหลวงพ่อโสธรเนาะ ทำให้จับคนร้ายได้ แต่เจ้าของพระเขาออกมาแถลงแล้วก็คือเขาไม่เอาเรื่องแล้วเขาให้ ให้ไปกลับตัวอะไรประมาณนี้เนาะก็คือเหมือนทำบุญให้ให้ให้เด็กไปเด็กเขาไม่รู้เรื่องเด็กเขาโลภมากนะเห็นพระดีก็อยากจะไปขายอะไรเงี้ย แต่ด้วยบารมีของหลวงพ่อโสธรแล้วเนาะก็เป็นศิษย์เอกหลวงพ่อทิม นะครับก็ให้จับตัวคนร้ายได้เร็วเลยแค่วันเดียวเองนะจับได้เลยเนาะ ก็ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วยนะก็เลยทำให้จับตัวคนร้ายได้ง่ายครับผมเนาะ โอเคเนาะถ้าเพื่อนไหนที่สนใจก็นะอยากสนับสนุนผมก็สามารถทักมาผมได้นะ โอเคเรามาดูธูปกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูแป๊บนึงนะครับ อืมผมบอกเลยงวดนี้ดูยากแล้วเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าธูปเขาค่อนข้างจะเก่าอ่ะมันเก็บมา น่าจะประมาณสามปีแล้ว นะมันน่าจะเสื่อมอะไรสักอย่างเพราะว่าผมสั่งถุงใหญ่มาไงมันเยอะมันสองสามร้อยดอกอ่ะ แล้วจุดมันแค่ปีหนึ่งก็ไม่ไม่กี่สิบดอกจุด <laughs> ใช่ไหม มันก็เลยเหลือค่อนข้างจะเยอะแล้วมันก็น่าจะเก่าแล้วจะน่าจะแบบว่า เขาเรียกอะไรเหมือนเสื่อมสภาพเนาะเวลาจุดเลยไม่เลขเลยไม่ชัดเลย ก็เลยต้องมานั่งลุ้นกันอีกทีว่ามันเป็นเลขอะไรกันวะ มองก็มองยาก อ่ะเดี๋ยวเรา มาดู มาดูตอนที่ธูปดับแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ มาดูกันวิเคราะห์กันว่าคราวนี้เพื่อนๆ หรือผมจะเห็นเป็นเลขอะไรกันนะครับแต่แวบๆเมื่อกี้ผมเห็นเป็นเลขห้านะ ตัวนึงละเลขห้าแต่ไม่รู้ห้าอะไร นะครับเรื่องรู้ว่านี่เลขห้าตัวนึงละ อืม โอเคครับผมก็ก็หลังจากคลิปนี้นะที่ลงไป เดี๋ยวผมจะ คลิปต่อไปผมก็จะ ทำเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่อง คนที่มาโจมตีกลุ่มเลือดบ้านค่ายเนาะ ซึ่ง ผมเองเป็นไม่ใช่เข้าข้างอะไรเรื่องไงนะแต่จริงๆอ่ะผมอ่ะอยู่ในกลุ่มเลือดบ้านค่ายเนาะพอดี เขาเอาก้อนหินมาเขวี้ยงบ้านผมผมก็ต้องสู้เป็นธรรมดาเนาะก็ข้อมูลหลังๆผมมาจากเลือดบ้านค่ายนั่นเลยมาจากอาจารย์โก้อาจารย์ยุทธอาจารย์อะไรเงี้ยคือจากอาจารย์เลือดบ้านค่ายแล้วผมก็เอามาวิเคราะห์ เอามาเทียบเคียงกับหลักฐานที่มีหรือพระที่มีอยู่นะผมนะ ซึ่งมันตรงกันครับผมนะ ถ้าตรงกันปุ๊บก็แสดงว่าพระเนี่ยแน่นอนแท้แน่นอนครับ ถ้าอย่างในกลุ่มกรณีคนที่มาโจมตีอ่ะผมไปไปดูของเขานะ แล้วก็มาวิเคราะห์คือไม่มีมูลความจริงเลยนะครับ เอาอะไรมาเทียบมั่วทำแบบว่าเหมือนคนเล่นภาพไม่เป็นอ่ะนะผมดูแล้วเหมือนกับ เอาคนละพิมพ์คนละบล็อกมาเทียบกันแล้วบอกว่าถอดพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเอามาเทียบกันเพื่อที่ให้คนเขาสับสนครับให้คนที่ยังไม่ ไม่รู้อะไรสับสน แต่ทั้งหมดทั้งมวลสรุปแล้วก็คือที่ผมไปดูหลักฐานอะไรมาก็คือเขาจะขายภาพของเขานะครับเขาเลยต้องพยายามดันหนังสือหอฉันให้แท้นะครับ แต่เนื่องด้วยเทคโนโลยีนะครับและการพิสูจน์ต่างๆนะผมนะนะครับด้วยเทคโนโลยีนะก็คือทำให้รู้ว่าหนังสือหอฉันนั้นมันเก๊มันไม่แท้ผมนะไม่ได้ปลุกเสก เพราะฉะนั้นนะผมนะเพราะฉะนั้นใครที่ศึกษามาจาก หนังสือหอฉันนะผมผมบอกเลยหลงทางทุกอย่างนะผมนะหลงทางทุกอย่าง เพราะว่าหลายคนนะผมนะที่มาเขียนหนังสือก็มีนะผมนะ ก็เอาหลักข้อมูลมาจากหนังสือเล่มนี้ทั้งนั้นเลยนะครับนะ ไม่ว่าจะศึกษาพระอันไหนก็เอามาจากหนังสือเล่มนี้ทั้งเลย แล้วผลพิสูจน์ออกมาแล้วก็หลักฐานที่มีอยู่หนังสือเล่มนี้มันไม่แท้ผมนะเพราะฉะนั้นพระที่พวก ที่หลายท่าน ตามตามมานะผมนะที่เล่นสายสายห้างอะไรเงี้ยตามมาก็จะเป็นพระ ที่ไม่ทันทั้งหมดเลยนะเพราะว่า มันมาต้นตอมันผิดอะหนังสือมันผิดมาแต่แรกอะถ้าเราไปตามหนังสืออะ มันก็พาผิดหมดเลยถูกไหมครับ แล้วยิ่งผมมาใช้เทคโนโลยีนะผมนะช่วยพิสูจน์ให้เห็นชัดจะแล้วแล้วก็มีหลักฐานสำคัญออกมาแล้วนะ ทำให้พิสูจน์ได้เลยว่าพระ หนังสือหอฉันเนี่ยเก๊แน่นอนนะผมนะเป็นหนังสือไม่ทันปลุกเสกแน่นอนเป็นหนังสืออุปโลกขึ้นมาแน่นอน เพราะฉะนั้นหลังจากคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ชมเลยว่ามันเป็นยังไงนะหลักฐานที่สำคัญที่ผมได้มาจะเป็นบทสรุปของประเด็นเกี่ยวกับหนังสือหอฉันนะผมนะ เพื่อนๆก็ติดตามผมแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมทำให้ชมกันนะผมนะใครที่ชอบและรักเลือดบ้านค่ายห้ามพลาดผมห้ามพลาดบอกเลยห้ามพลาด มีทีเด็ดอีกเยอะนะผมที่ผมจะทำให้กับคนที่มาโจมตีเลือดบ้านค่ายนะครับเนาะ โอเคเรามาดูโอ้ยทูบหล่นมัวแต่โม้ตายเลย อืม ดีนะยังเหลืออยู่นิดนึง <laughs> ทูบยังเหลืออยู่นิดนึง แต่ไม่เป็นไรเราถ่ายวิดีโอไว้อยู่ มาเดี๋ยวเรามาดูกันมาวิเคราะห์กัน เออ เท่าที่ผมเห็นผมว่ามันมองยากมากเลยเนี่ย หรือว่างวดนี้หลวงปู่ท่านจะไม่ให้ก็ไม่รู้ <laughs> นะ ผมว่าหลวงปู่ท่านให้เยอะให้บ่อยแล้วเอาไม่ได้สักทีนะหลวงปู่ไม่ให้ละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมคล้ายๆจะเห็น เลขแปดด้านล่างนะผมนะเพื่อนๆลองดูนะ ผมอยู่ผิดข้างนะเอามาข้างนี้ อ่ะ คล้ายๆผมจะเห็นเลขแปดอยู่ตัวหนึ่งครับนะเลขแปด แล้วก็เมื่อกี้เห็นเลขห้าแวบๆนะแล้วก็เลขแปด โอเคนี้ทูบดับละ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเออมาเข้ามาอีกรอบเหมือนกัน อ๋อมาใกล้ๆเลย อืม ผมก็ไม่ฟันธงนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ดูอยู่อะ ลองมองดูนะนะเพื่อนๆอาจจะเห็นเห็น ตาเพื่อนอาจจะเห็นชัดกว่าผมนะ อาจจะเห็นชัดกว่าผมแล้วก็เอาไปซื้ออาจจะได้ถูกก็ได้เนาะ แต่ที่ผมเห็นนะผมนะรู้สึกจะ เหมือนกับเลขแปดใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็มีเลขเก้าเลขหกเนี่ย เลขห้าอีกเอ้าเลขห้าอีกตัว <laughs> มันเยอะจังวะเนี่ย อืม ผมว่ามันเยอะเลยเนี่ยนะมีทั้งเลขแปดเลขห้าเลขหกเลยเนี่ย แต่ผมว่าเห็นเลขเลขแปดแล้วชัดเจนอยู่นะข้างด้านล่างเนาะจะเห็นเป็นเลขแปดชัดๆเลย เหมือนจะเลขสามหรือเปล่านะ คล้ายๆตรงกลางเลยนะตรงกลาง ตรงกลางจะเหมือนจะเป็นเลขสามนะ เนาะเนี่ย ผมคล้ายๆเหมือนจะเป็นเลขสามนะ เลขสามเลขแปดไม่แน่ใจข้างบนเนี่ยเห็นไหมครับเนาะ เพื่อนๆลองสังเกตดูแบบแถวบนๆขวาเนี่ยไหม มันจะเหมือนคล้ายๆเลขสามเนาะ นะถ้าผมเห็น ไม่รู้เพื่อนๆเห็นเป็นเลขอะไรกันเนาะแต่ผมว่าเห็นเป็นเลขสามนะแล้วก็ข้างล่างเป็นแปด อ่ะมาเดี๋ยวผมปิดอันนี้ โอเค โอเคเนาะผม เห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ย คือ ไอ้ตรงกลางมันก้ำกึ่งระหว่างเป็นเลขห้าเนาะเลขห้าหรือเลขเก้าไม่แน่ใจ แต่ผมเห็นชัดๆนั่นก็คือด้านบน บนนิดๆทางขวามันจะเป็นเหมือนคล้ายเลขสามหรือไม่ก็เลขแปด แต่ข้างล่างอ่ะแปดแน่ๆนะข้างล่างแปดแน่ๆเนาะก็ แล้วแต่ตาใครตามันนะครับดวงใครดวงมันถ้าเพื่อนๆ ท่านไหนที่ดูอยู่เห็นเป็นเลขอะไรก็ลองดูครับผมนะลองอธิษฐานขอเลย ถ้าหลวงปู่ท่านเมตตานะผมนะเพื่อนๆอาจจะซื้อเลขอะไรก็ถูกนะอาจจะถูก แต่ถ้ามีแนวทางนี้มันก็น่าจะดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นผมฟันธงกันเลยนะว่าที่ผมเห็นนะเท่าที่ผมเห็นก็คือสามแปดนะครับ สามแปดก็เพื่อนๆก็ลองไปหารัฐบาลเอาเนาะ โอเคก็ลองลองดูนะเผื่อเพื่อนๆได้ได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ก็อย่าลืมผมนะมาสนับสนุนผมหน่อยเนาะให้ผมได้มีทุนมาซื้อเลนส์ ที่จริงอะตังค์ที่ผมจะไปซื้อเลนส์ตอนเนี้ยคือที่มันจะพอก็คือเป็นเลนส์แบบแมนนวลธรรมดานะ มันยังไม่พิเศษแล้วมันมันจะยากนิดนึงใช้ยากหน่อย แต่ถ้าเกิดมีทุนเยอะๆไปซื้อเลนส์ที่ว่ามันเป็นออโต้ มันใช้งานง่ายถ่ายง่ายอะไรง่ายมากเลยนะแต่มันแพงแพงหลายแพงหลายหมื่นเลยนะครับก็ราคาประมาณ สามหมื่น นะครับผม แต่เลนส์ที่ผมจะเอามาเนี่ยที่ผมกำลังจะไปซื้อมาก็คืออยู่ประมาณประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับประมาณ หนึ่งหมื่น ก็พอใช้ได้เป็นเลนส์ เป็นเลนส์แบบมือหมุนเองเนี่ยไม่ใช่เป็นเลนส์ออโต้เนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็หวังผมหวังว่านะเพื่อนๆจะเห็นเลขมงคลที่ชัดเจนแล้วก็เอาไปซื้อได้แล้วได้โชคได้ลาภเนาะผมขอให้เพื่อนๆนะผมนะได้โดนรางวัลใหญ่นะผมนะ ได้ใครตาดีใครดวงดีใคร เชื่อหลวงปู่จริงๆนะขอให้หลวงปู่เมตตาให้พวกท่านได้เลขมงคล ชัดๆนะผมได้เห็นเลขมงคลชัดๆเอาไปซื้อแล้วโดนรางวัลใหญ่เลยผมนะแล้วก็อย่าลืมผมเด้อฝากช่องนี้ไว้เลยเด้อสวัสดีครับ